ว่างที่ต้องเฝ้า ว่างที่ต้องรักษา คือว่างที่มีเจ้าของ เมื่อยังมีผู้เฝ้า ก็ยังมีผู้ถูกเฝ้า ว่างแท้ไม่ต้องรักษา เพราะมันไม่ใช่ของใคร มันเพียงอยู่ เงียบใส ไม่มีใครถือครอง ว่างที่ต้องเฝ้า เหมือนบึงที่มีคนคอยกันคลื่น ว่างที่ต้องรักษา เหมือนฟ้าที่ถูกใส่รั้ว เพราะถ้ายังมีผู้เฝ้า ก็ยังมีสิ่งถูกเฝ้า และทั้งสองยังอยู่ในกรอบเดียวกัน ว่างแท้ไม่ต้องรักษา เหมือนฟ้าที่ไม่มีรั้ว เหมือนลมที่ไม่มีใครครอบครอง มันเพียงอยู่ เงียบใส และอิสระจากทุกมือ ถ้าว่างจริงๆ ไม่มีใครเบื่อว่าว่างเกิน เพราะว่างจนเบื่อยังมีผู้เบื่อ และผู้เบื่อก็ไม่ว่าง